มีแต่ตัวอ้วนอ้วน
สิบสองโล
ใหญ่แรงแล้วเดะ สิบสองกิโล มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ หมูขุน ขุนตอนนี้ไปขายปีใหม่ แม่นบ่ พอดี ราคาดี ถ้าสมตอนนี้ ก็ไปขายเข้าพรรษา เฮ้ยมันแต่ตัวบึกบิ๊ก ฉีดยาบำรุง
ไปนะ
ไป
ตัวนี้ประมาณหกหก หกโลกว่าเจ็ดโล
ขนาดโตบ่ใหญ่ยังใหญ่ล่ะเลี้ยงจนใหญ่ อืม
โดนเทครับ จุดนี้โดนเทกันได้เลย นี่เอง
เทยังไงให้เจ้าของดีใจบ่
ซื้อขายบ่มีมัดจำไม่เป็นไร แต่เทตอนไหนก็ได้ เสียอย่างเดียว
ลงคอกมื้อนี้บ่
เขียนไปไว้ด้วย เขียนต้นเสาไว้ด้วย นี่น่าจะสิบนะ
ขุนให้งามงาม
จะเอาโลไปก่อนไม่สามดูเนาะ
อืม <laughs> ตาบ่ออกแล้ว เบิ่งบ่ดี
เลี้ยงไม่มีที่ขาย
ไผสิคลอดบาดดอลลาร์บ่
นี่ไง
โอ้ ผู้นี้
นี่แล้วก็ใส่ที่มากกว่ามากมากนี่เนาะ นี่เลือดแปด
อ่องป่องนี่บ่ ก็จั่งแม่นดอลลาร์
มันล่าเขาจะสมไปวะ
พุงมันคือใหญ่แท้มันกินอิ่มบ่
นี่เล็กสุดในรุ่น ไปจิ้มเข้าไป ตรงหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมาทายกัน อันนี้ที่มาหาที่ดีกว่า ว่าหันทายเดียว
มาท่ายแคนละดิ
เอา ข้อลีนผสมน้ำ จะกลับขึ้นมาดีกว่าเก่า
ก็กลับขึ้นมา มันเป็นน้ำหนามเปลี่ยนรส
น้ำครับมันสีคุณภาพตามโลกนะครับใส่ที่ ใส่ที่หนาว บางทีก็จะ คุณภาพน้ำมันก็บ่ได้
อันนี้ขี้เป็นก้อนดีเลยเด้อนี่
คือทายเดียวบางเทื่อมันก็บ่แม่นที่มามาจาก อาหาร เบิ่งเรื่องน้ำนำครับ นี่ หาเชื้อในน้ำไป ประมาณสี่มื้อสี่มื้อทายเริ่มจะดีขึ้น ก็ล้างฟอกได้ปกติ คือเบิ่งจากหมูหมูขุนคอกนั่นคอกนั่นก็ทายเหลวคือกัน คอกใหญ่ตัวนั้นก็ทายเหลวคือกันนะครับ แล้วก็มามาคอกนี่ก็ ก็เลยเปลี่ยน มามาขาเชื้อในน้ำเบิ่งลองเบิ่ง สมมติว่ามันก็ได้ได้ผลดีนะครับหายเป็นปกติแล้ว มันก็มีข้าวใหญ่ ลูกหมูลงพอดีเลย
อืม มีแหลดอยู่ตัวเดียว
ถ้าเขาสังเกตเบิ่งหมูไทยเหลวๆอย่าเพิ่งฉีดยานะครับจะ ถ้ามีข้อเลี่ยน
เหลือตัวเดียว
ถ้าเขามีข้อเลี่ยนนั่น ลองผสมน้ำเบิ่งก่อน
อืม มาติ
ขี้เร็วแท้
สมพอลีนไปเช้าบาด
ผสมข้อเลี่ยนไปสี่มื้อนะครับ จะมัน รู้สึกว่ามันตายมันเริ่มดีขึ้น
ไปแบบมา เสียงอิหยังอะ
กบ เขียด
งูกิน
งูกิน นี่ตัวนี้สิบสองตัวนะครับขอบสี่คูณ สี่เมตรแปดสิบ สิบสองตัวกำลังดีเลยครับ ตัวนี้ยังกินอาหารเบอร์หนึ่งนะครับ กินอาหารเบอร์หนึ่ง
อ้าว ยั่วๆเลย พอดีคอกบ่แออัด ผู้นี้หลาย
มาลองกินมั้ง
ผู้นี้สิบห้าบ่นี่แออัด
ฮะ ตัวนี้สิบตัวสิบเท่าไหร่บุ
เพิ่นว่าสิบห้า
ตัวนี้ลงทุนได้หนึ่งเดือนนะครับ ชุดนี้ลงทุนได้หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนกับอีก หนึ่งวัน ตัวนี้ หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งวัน
นี่ไงแม่พันธุ์ยาวๆนี่ มีแม่พันธุ์ผสมด้วย เลี้ยงแม่พันธุ์ใส่นำ
อ้าว
นี่แม่พันธุ์ นี่แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ยาวๆ ได้เดือนหนึ่ง
นี่ กำลังกินอาหาร กินเก่ง
โอ้ ท่านได้กินนำหมู่บ่นี่
กินไปถ้วยหนึ่ง
มันไปถ้วยหนึ่ง
ครบรอบหนึ่งเดือนเขาอาจจะมาถ่ายพยาธินะครับหรือว่าสิบลงทุนได้ประมาณสิบห้ามื้อก็ได้ มาถ่ายพยาธิ ถ้าดูเนี่ยก็ถ่ายพยาธิสองรอบมันก็จะดีแฮง สองเดือนประมาณสองเดือน รอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งประมาณสองเดือนถึง สองเดือนครึ่งสินะครับ ไปถ่ายรอบสุดท้าย ตัวนี้ครบหนึ่งเดือนว่าสิบห้ามื้อเราถ่ายได้เลยนะครับ แต่ตอนลงลงทุนใหม่ๆเราก็ต้องฉีดยาบำรุงแหน่จักหน่อยนะครับให้ยาบำรุงไป เป็นคาโตซานนะครับเนาะ จะเป็นคาโตซานหรือว่าจะเป็น เอ ดี สาม อี ก็ได้นะครับตัวละหนึ่งซีซี ถ้า เอ ดี สาม อี ก็ เป็นการขยายโครงสร้างนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นคาโตซานก็บำรุงหลายๆอย่างมันเป็นคล้ายๆวิตามินรวมนะครับ มันก็จะช่วยในการกินนะครับ ลูกหมูที่แคะแกนมันก็จะเฮ็ดให้ กินเก่งแล้วก็ขยาย
พู้นเขาไปนอนเลย
การ
ผู้ใหญ่ๆ
เจริญเติบโตจะดีขึ้นนะครับเนาะ
สิบสองตัว พอดีเลี้ยงขายปีใหม่ค่ะ ความหวังเล็กๆน้อยๆปีใหม่
นี่ครับใส่เบอร์นี้ ตอนนี้กินใส่เบอร์นี้อยู่ หลายคนก็ถามว่าผมใส่อาหารยี่ห้อใด
นาโนฟีดค่ะ นาโนฟีดเลย นาโน ใหญ่ไว โตไว
นาโนจูเนียร์นะครับเนาะ
เสียงนกบ่จ้ะ
บอกครับ นี่เป็นนาโนศูนย์หนึ่งนะครับ ใน ในกระสอบเบอร์หนึ่งเบอร์สองเขาจะมี มียาผสมนะครับเนาะ รักษาโรคทางเดินหายใจครับ บิดมุกเลือกนะครับ พวก เกี่ยวกับระบบลำไส้นะครับเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้อยู่ในสอบ
โอ้อยู่นี่ ผสมยา ทุกสอบ
มียาด้วย แล้วก็จะมีข้อสงสัยอีกอย่างนึงคือ บางคนก็ถามว่า เลี้ยงหมูได้ใช้วัคซีนบ่นะครับ คอกผมนี่ ปลอดวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะ บ่ได้ใช้วัคซีนนะครับเด้อ
บ่ใช้
ไม่มีวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์
บ่ใช้แต่ว่าดูแลความสะอาดอย่างดี
เพราะว่าจะเป็น
บ่จำเป็นเราบ่ใช้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ นี่ก็บ่ได้ให้วัคซีนเลยครับก็มีแต่แค่ยาบำรุงแล้วก็ธาตุเหล็กพวกจำพวกนี้ครับ เป็นยาบำรุงส่วนหลายคือพวกวัคซีนบ่ได้เฮ็ดเนาะครับเนาะ เราเลี้ยงหมูในจำนวนบ่หลายเราก็บ่จำเป็นต้องมีวัคซีนเนาะครับเนาะ ประมาณนี้
แม่ แม่พันธุ์มันจักโตอยู่นี่ สองสี่หก
เก่ง นี่ ใส่เบอร์ศูนย์สองนะครับเนาะ รุ่นนี้ประมาณสามสิบกว่าตัวนะครับเนาะ รุ่น ของหนึ่งจะฟัง ระบบให้อาหารเขาก็จะเป็นให้อาหารเป็นเวลานะครับ คือ อยู่อยู่ของนี่ก็จะให้เป็นเช้ากับแลงเท่านั้นนะครับ เช้ากับเย็น สองเวลา ตัวหมูเนอะ
ไหนไหวล่ะ
อายุซ้ำนี่มันก็ถือว่าใหญ่ปกตินะครับเนาะโตโตได้ไวปกติ
กินอิ่มแล้วนี่
กินอิ่มเขาก็จะจะจะบ่ค่อยกินเท่อีกเขาก็บ่กินนะครับ กลางวันก็จะให้นอนไปอย่างเดียว มาอีกที่ ตอนเช้าเขาก็มาให้อาหารแปดแปดโมงนะครับ รอบแรกก็จะมาอีกที่กับบ่ายสามโมงนะครับให้อาหารอีกรอบหนึ่ง
แม่พันธุ์นี่มันหลังเหลื่อมๆ มันนี่ก็กินกุ้มจำยำยำ
เก้าเก้าเดือนสิบเนาะนี่เขาจะมาเขียนไว้ให้ เหมือเขา เขาลงขุน
ลงของ
ลงคอก ตัวนั้นเป็นวันที่สิบเดือนเก้า ตัวนี้วันที่เก้าเดือนสิบเนาะครับ วันที่สิบ
เก้า เก้า
วันที่เก้า
เดือนสิบ
ทับสิบ
เก้าจืดจาง
มัน ปากกามันกับบัวค่อยจะออกคนใด เอาเฮ็ดนี่ดอก เก้านี่ครับ
วันที่เก้าเดือนตุลา
เก้าตุลา
เดือนสิบ หกแปด
ถ้าแม่นในแม่นขุนนี่ จะไปขายช่วง ช่วงกุมภานะครับเดือนกุมภาคือ ตุลา
ตุลา
พฤศจิกาธันวามกราเนาะ
มกรา
มกราไปปลายมกราเนาะครับเนาะ
กับหกเก้าเด้บัด
หกแปดว่ะ
อืม
แปดก็ขุนประมาณร้อยยี่สิบหมื่นเนาะครับ ร้อยยี่สิบหมื่นก็จะประมาณ วันที่เก้ามกราประมาณนี้ เนาะคันกุมภามันสิเป็นหาเดือน
กำลังเป็นราคา แต่บ่ทันปีใหม่เออจักสิเป็น
เป็นมาเป็น
แต่เป็นบ่เป็นก็เลี้ยงต่อไป มันได้ลงทุนได้เลี้ยงล่ะ แม่พันธุ์ ทดแทนเราก็มีอยู่หลายโตนะคะ แม่พันธุ์ทดแทน เอามันเต็มสูตรนี่ก็พอเต็มกรง โอ้ งูกินอั่นกบใหญ่บ่มันคือร้องแรงแท้
สำหรับผู้ที่ใส่ใส่ล่ำผสมอาหารเนาะครับเนาะ นี่ครับ คือผมก็ใส่ล่ำคือกันเป็นล่ำกลางล่ำ ล่ำรวมนะครับเนาะ ล่ำรวม ล่ำรวม ผมก็จะผสมกับอาหารเม็ดนะครับ แล้วแต่อัตราส่วน นี่จะเป็นอาหารเม็ดอาหารสำหรับแม่พันธุ์เนาะครับ พอแม่พันธุ์ก็จะใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยที่มาป้องป้องกันอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เป็น ดักจับเชื้อรานะครับนี่ผมสั่งมา ใส่ ตัวนี้หนึ่งกิโลต่อ ต่อต่อไอต่อห้ำ หนึ่งตันเนาะครับเนาะหนึ่งกิโลตัวนี้ ต่อห้ำหนึ่งตัน ก็หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกิโลนะครับ นี่เอามาผสมให้ตัวนี้เป็น
ขีดหนึ่ง
หนึ่งขีดต่อร้อยกิโลกรัม ตัวนี้เป็นสารดักจับเชื้อราเนาะครับ ป้องกันไว้ครับนี่บ่แพง ถ้าตีเป็น ตีเป็นกิโลก็จะถือกิโลละ หกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับแต่ว่าใส่ได้โดน เพิ่มต้นทุนไปนิดหน่อยนะครับเพื่อป้องกัน ป้องกันคือเป็น มัมมี่แน่เป็น ลูกกอกนะครับ บอกง่ายๆว่าลูกกอกถ้ามันบ่ มีแนวป้องกันเลยเราก็บ่รู้ว่ามันมีสารพิษอยู่ใน ปนอยู่ใน อาหารเราบ่จั่งซี้นะครับ เนาะ นี่แล้วแล้ว